ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่นะครับหลังจากมีดราม่าหนักนะครับความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความนะครับพร้อมกับคลิปวิดีโอนะครับโดยมีข้อความดังนี้ครับ ถ้าคุณยังไม่หยุดผมจะเอามาแฉ ที่หลายคนยังไม่รู้จักการทำงานเดินแบบของคุณ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับมีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับคนแรกบอกว่าใช่ คุณอน่ะโดดไปสองบ้าน ทำเป็นเหมือนคนกลางแต่แถวบ้านน่ะเรียกนกสองหัวไม่ชอบตรงนี้แหละการให้ด้วยใจควรให้ด้วยความบริสุทธิ์ไม่ใช่ให้แล้ว เขาทำไม่ถูกใจก็ประจานเขาตอนนั้นลุงดังมากดังมาจาก เอฟ ซี ไม่ใช่คุณอ ข้อต่อมานะครับบอกว่า ตอนเสนอตัวขอเข้ามาช่วยลุงน่ะบอกไม่คิดอะไรช่วยฟรีสาบานนะว่าไม่หักเรื่องค่าตัวค่าหัวคิวคนคนนี้ในวงการไม่มีใครเอา คนธรรมนะครับบอกว่าตอนแรกน่ะเราไปกดติดตามเพจนางช่วยแชร์เพราะลุงพลนะ นางคงเข้าใจอะไรผิดคนธรรมนะครับบอกว่า ถ้าพี่เขาจริงใจจริงๆน่ะควรพูดและเคลียร์ให้จบเลยนะ ไม่ใช่ออกมาโพสต์แบบนี้น่ะลุงกับป้าคงอึดอัดมากถึงได้ยอมเดินออกมาสงสัยจุง คนมานะครับบอกว่า คนที่ปลูกบ้านให้ลุงพลน่ะก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณนะคนทำมานะครับบอกว่าถ้าเป็นจริงนะสงสารความรู้สึกลุงกับป้าคงงงงวยนิดๆนะว่าเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่ถ้าคิดบวกนะก็ดีแล้วล่ะ ก็พอมีแล้วคืนไปจะได้สบายใจในอนาคตเนาะ ภูมิใจด้วยเนาะคนธรรมนะครับบอกว่า มีคนบอกว่าคนปลูกบ้านมาขอเงินค่าปลูกบ้านคืนเหรอคะมีคนเอามาโพสต์คนธรรมนะครับบอกว่าแล้วใครเอามาโพสต์อะ ช่วยแคปมาให้หน่อยนะคนธรรมนะครับบอกว่า ได้ยินมาเหมือนกัน เฟซพร้อมใจชัยลังกาโพสต์นะเมื่อวาน ว่ามีคนที่สร้างบ้านทวงเงินค่าสร้างบ้านให้ลุงน่ะ คืนเบิดเลยคนธรรมนะครับบอกว่าใช่จ้าคนธรรมนะครับบอกว่าจริงเหรอ คนธรรมนะครับบอกว่าจริงเหรอคะ คนธรรมนะครับบอกว่าไม่รู้เลยค่ะว่าเขามาทวงเงินค่าปลูกบ้านคืนคนธรรมนะครับบอกว่าใช่ค่ะเมื่อวานน่ะเห็นมีคนเอามาลงแล้วลุงก็ไปเช็คยอดที่ร้านวัสดุก็เอาเงินคืนเขาไป เห็นเขาลงแบบนั้นนะคะคนธรรมนะครับบอกว่าเอ้าแบบนี้ก็ได้หรอฮ่าฮ่าฮ่าแต่คืนไปน่ะก็ดีนะคะ มีเงินแล้วมันก็เป็นของเราเต็มร้อยอยู่แบบสบายใจดีค่ะคนธรรมนะครับบอกว่าก็นั่นแหละค่ะพี่ยังงงๆนะ ว่าเขาน่ะให้แล้วเขามีขอคืนด้วยเหรอ ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้คนธรรมนะครับบอกว่าขอคืนได้ด้วยเหรอคะ ให้แล้วน่ะน่าเกลียดมากถ้าเป็นจริงนะ ให้ไปแล้วน่ะไม่พอใจก็มาขอคืนแบบนี้เหรอ แล้ว ให้ทำไมน่ะก่อนสร้างบ้านน่ะลุงเขาก็ไม่ได้ร้องให้มาสร้างให้พอไม่พอใจก็มาขอเงินคืนแบบนี้เหรอ ช่างลวงข่าวปลอมค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่านั่นแหละค่ะพี่เองก็ข้องใจว่ามันเป็นไปได้หรือ เต้าข่าวขึ้นมาหรือเปล่าคนต่อมานะครับบอกว่าคิดว่าน่าจะข่าวปั่นจ้าคนต่อมานะครับบอกว่าหมอปลาคุณน้ำฟ้าและคนที่สร้างบ้านให้น่ะคือผู้มีพระคุณนะคะ ส่วนผู้หวังดีที่เข้ามาตอนที่ลุงป้าผ่านวิกฤตแล้วน่ะคือกัลยาณมิตรที่แสนดีค่ะคนต่อมานะครับบอกว่า เรามองออกตั้งแต่แรกแล้วนะ และไม่เคยชอบเขาเลยแต่เราน่ะก็ไม่เคยพูดหรือคอมเมนต์เพราะเกรงใจลุงกับป้ารักษาน้ำใจลุงกับป้าเอาไว้คนต่อมานะครับบอกว่าหมอปลาแอนพี่น้ำฟ้าอย่าเพิ่งทิ้งลุงนะลุงกับป้าแตนน่ะคนต่อมานะครับบอกว่า เห็นพร้อมใจชัยลังกาโพสต์ว่าคนที่สร้างบ้านให้ลุงพลกับป้าน่ะมาทวงเงินที่สร้างบ้านคืน แม่นความจริงอีหลีแนวไหนแน่ จักรีสืบด่วน ได้ยินว่าลุงได้ใช้เงินแทนค่าสร้างบ้านคืนหมดแล้ว คนมานะครับบอกว่าไม่จริงหรอกค่ะ น้องที่สร้างบ้านน่ะเขาไม่ทำแบบนั้นแน่นอนน่าจะปั่นเฉยๆ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้มาโทรคุยเคลียร์ใจกันดีกว่านะครับสำหรับประเด็นดราม่าไร้สาระผมว่าไม่มีใครจริงใจกับลุงกับป้าได้เท่าหมอปลากับพี่น้ำฟ้าอีกแล้ว คนอื่นน่ะเข้ามาแค่หวังผลประโยชน์ แต่หมอปลาพี่น้ำฟ้าเข้ามาหาลุงกับป้า ด้วยใจจริงใจแลกใจยังไงก็คือความสุข คนอื่นน่ะเข้ามาหวังธุรกิจ หวังผลประโยชน์จากลุงพลกับป้าพอหมดผลประโยชน์ก็หาประเด็นมาเป็นกระแสตีห่างเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เอามาให้เป็นประเด็นแบบนี้ไม่น่ารักเลยครับ ถ้าคนเรามาดีหวังดีกับลุงกับป้าน่ะยังไงก็ไปกันได้วงการบันเทิงวงการมายา ถ้ารักลุงกับป้ามาด้วยใจยังไงก็เจริญ ขอบคุณพี่น้ำฟ้าและหมอปลานะครับที่ช่วยเหลือลุงพลป้าแตนในวันนั้นทำให้ลุงกับป้ามีวันนี้ถ้าไม่มีหมอปลาพี่น้ำฟ้าประชาชนทุกคนคงได้ยินคำว่าฆาตกรที่ชื่อลุงพลเพราะตกเป็นจำเลยของสังคมและเป็นแพะไปแล้วครับ คงติดคุกได้หลายเดือนเพราะหมอปลากับพี่น้ำฟ้ายื่นมือมาช่วยทำให้ตำรวจบางหน่วยงานที่ทำไม่โปร่งใส บุกค้นบ้านโดยพลการไม่มีหมายค้นไม่มีหมายศาล บุกค้นบ้านเพราะคำว่าผู้ต้องสงสัยของผู้สูญเสีย ทั้งที่ น้าเขยน้องชมพู่นั้นบ้านติดกันแต่ไม่สงสัยมาสงสัยลุงพล ผู้บ้านอยู่ไกลกัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากลองมาฟังกันดูนะครับคนแรกบอกว่าที่สุดแล้วค่ะคู่นี้ แฮชแท็ก หมอปลาน้องฟ้า คนต่อมานะครับบอกว่าเห็นด้วยบวกบวกคนต่อมานะครับบอกว่าเลิกติดตามคนไม่มีหวีไปแล้วค่ะแก่แล้วคิดไม่เป็นคนต่อมานะครับบอกว่าฮัลโหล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 ขอโทษครับ จบเด็กๆรออยู่คนต่อมานะครับบอกว่าบวกหนึ่งตามหลังติดๆค่ะคนต่อมานะครับบอกว่าขอให้รักกันนานๆนะคะจะเป็นกำลังใจให้เสมอ คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ใช่คนต่อมานะครับบอกว่า เขาเป็นพี่น้องกันจริงๆน่ะพี่นางฟ้าหมอปลา รักครอบครัวลุงพลกับป้าแตนคนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า เอานะให้จบเถอะจักรี คนอื่นน่ะก็ช่างเขานะเขาจะคิดยังไงกับลุงน่ะ ก็ช่างเขาเถอะแต่ไงน่ะก็รักหมอปลากับพี่น้ำฟ้าเหมือนเดิมนะคนที่จริงใจจะไม่หวังผลประโยชน์ของตัวเอง พอไม่ได้ในสิ่งที่ตั้งใจก็พร้อมจะแทงเสมอคนต่อมานะครับบอกว่ารักหมอปลาคุณน้ำฟ้า คนต่อมานะครับบอกว่า หมอปลาพี่น้ำฟ้าพี่ไอซ์คนที่สร้างบ้านให้ลุงพล น้องมิ้นบุคคลนี้แหละเรียกว่า หวังดีไม่ได้หวังผลประโยชน์ส่วนคนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์ พอไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการก็โพสต์เหวี่ยง ลืมไปแล้วหรือว่า ลุงพลน่ะดังมาจาก เอฟ ซี ได้รับการสนับสนุนมาจาก เอฟ ซี ไม่ใช่ มาจากคุณที่เพิ่งมาทีหลังนะประโยคที่ป้าแตนโพสต์ความจริงใจต้องดูกันยาวๆใช่เลยส่วนตัวน่ะรู้สึกไม่ชอบตั้งแต่แรกเห็นแล้วแหละเพราะเป็นคนหนึ่งที่มีเซนส์ เราดูออกนะคนเราถ้าศีลไม่เสมอกันคบกันไม่ได้นานหรอก ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณชัยพลวิภา ได้โพสต์ข้อความนะครับจากทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้สร้างอะไรก็สร้างได้แต่ความจริงใจต้องดูกันนานๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าใช่ค่ะการกระทำน่ะบ่งบอกทุกอย่างในตัวมันเองความดีจะเป็นเกราะคุ้มครองคนดีค่ะป้าแตนกับลุงพล เพชรก็คือเพชรค่ะคนต่อมานะครับบอกว่าความจริงใจไม่จำเป็นต้องมาจากพี่น้องเสมอไปวงเล็บขออนุญาตที่ก้าวล่วงเพื่อนแท้คือคนที่ไม่คิดร้ายกับเรานะ ทุกวันนี้น่ะดูตัวอย่างได้จากลุงพลซึ่งมีคนดึงเขาขึ้นมาจากเหวนรก ที่คนใจร้ายพยายามผลักเขาลงไปน่ะให้ได้ คนที่ดึงขึ้นมาคือผู้มีพระคุณนะทั้งหลาย คนที่ไม่เคยรู้จักแต่น้ำใจเขาช่างประเสริฐคนต่อมานะครับบอกว่าบางคนน่ะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ตัวเองไม่คิดถึงความจริงใจสู้ๆค่ะลุงกับป้าคงดูออกนะใครเป็นเช่นไรคนต่อมานะครับบอกว่าวงการบันเทิงไม่ได้รวยด้วยกลีบกุหลาบยังมีอะไรอีกมากมาย มารอทดสอบเราไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรในวงการมายามีความสุขอยู่กับ เอฟ ซี ต่อไปนะคะลุงกับป้าอย่าคิดมากค่ะคนต่อมานะครับบอกว่าเอาจริงๆนะถ้าคนจริงใจต่อกันจะพูดต่อหน้ากันเลยไม่ออกมาพูดให้ใครฟังถึงแม้ว่าบางครั้งน่ะเราจะพลาดบ้างก็เตือนกันดีๆ แล้วลุงกับป้าน่ะก็โดนมาตลอดนะ เห็นทุกอริยบทเลยนะเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีเรื่องดราม่าได้เอาใจช่วยตลอดนะคะลุงกับป้าคือของจริงคนอื่นน่ะอาจมายาค่ะต้องดูกันนานๆคนต่อมานะครับบอกว่า คนไม่ใช่น่ะจะยัดให้ใช่ได้ด้วยหรือฟ้ามีตาไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องของลุงหรอก แต่ก็รักครอบครัวลุงกับป้านะ คนต่อมานะครับบอกว่าอยู่กับคนหมู่มากน่ะใจต้องแข็งคิดไตร่ตรองทุกเรื่องให้ดีค่ะเงินทองที่มีน่ะเก็บไว้บ้างคิดถึงยามเราไม่มีเราลำบากขนาดไหนน่ะ เมื่อมีแล้วเราต้องประหยัดใช้อย่างคุ้มค่า เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างคนถัดมานะครับบอกว่า เราดูคุณตั้งแต่วันที่มีข่าววันแรกจนถึงมีนักข่าวมาอยู่กับคุณน่ะจนตอนนี้มียูทูบเบอร์อยู่กับคุณนับครึ่งร้อย เราเห็นความเปลี่ยนแปลงมาตลอดคุณทั้งครอบครัวน่ะต้องจับมือไปด้วยกันด้วยความเข้าใจมีอะไรคุยกันปรึกษากันนะ อย่าไว้ใจใครมากเกินไปความทุกข์ทุกอย่างน่ะที่เข้ามาตั้งแต่แรกนับเป็นบทเรียนที่สอน ก้าวทุกๆก้าว มีคนจ้องมองคุณนะ ต้องทนและทน เรายินดี กับคุณนะที่มีทุกวันนี้สู้ๆค่ะเพื่อครอบครัวคนธรรมนะครับบอกว่าบางคนมาเพื่อแฝงผลประโยชน์พอไม่ได้ดั่งใจจะแสดงตัวตนออกมาโดยการทำแบบที่เห็นเห็นอย่าหลงดีใจว่าเขามาดี